พี่คนพี่พิธีกรไปไหนอ่ะ
อยู่นี่จ้ะ
อ๋อไม่เห็น
ยืนอยู่นี่จ้ะ
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะพี่เท่งสองอันนั้น
ไอ้เครื่องในไก่
เครื่องในไก่กะเพราหมู
แล้วอันนั้นคะ
อันนี้หมู
หมูล้วนอันนี้หมูหน่อไม้ดอง มาหนุ่มค่ะ
กินเถอะเดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่
หนึ่งถ้วยเท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้ราคาพุทธคุณ
พุทธโอ้โห
99 บาท
พูดไม่พูด
ราคาพุทธคุณ
ราคาเลขมงคล
เลขมงคล
ทุกคนมากันนะคะ
แม่ฮายมาแล้วจ้าแม่ฮายมาพรนครสวรรค์ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวขอให้แม่ แม่จ๋านี่พี่ขวัญอุษามณี
แม่สวัสดีค่ะเมื่อวานจะเห็นแม่เป็นไรกับบูมอยู่ป่ะ
เมื่อวานนี้ว่าเอ๊ะจะเจอหนูไหมนะ
หนูหลับไปแล้วแม่เพื่อนหนูแคปส่งมาหาหนูตอนเช้า
แล้วทำไมนางฟ้ามางานนี้ด้วยเหรอ
หวาน
ชอบค่ะแม่
หวานหวาน
พี่แจ๊คสวัสดี
เจอไฮลืมพี่เนี่ย
วันนี้มาได้เหรอตอนนั้นชลบุรีไม่มา
ติดงานดิ
ใช่ไหม
ใช่
บางทีมาหลายหน้า
เออ
โอ้โห
แม่หนูได้อันนี้แล้ว
เนี่ยหน่อไม้ดองอ่ะ
หน่อไม้ดอง เห็นไหมมีแต่คนทานหน่อไม้ดอง
ใช่ อร่อยแตกเลย มีข้าวสักคำไหมล่ะพี่เท่ง
คำเดียวใช่ไหม
คำเดียวพอ
นี่แบ่งกันหนูไหมแบ่งกันหนูแบ่งกันหนู
คำเดียวนะ
เอาเลยลูกเอาเลย
โอ้ยมีไข่ดาวด้วย
มีเยอะนะพี่เท่งไม่ต้องเยอะนะ
ทุกคนไข่ดาวน่ากินมาก
แล้วนี่อะไรแกงอะไรพี่เท่ง
ไอ้ หน่อไม้หมู
อันนี้
หน่อไม้เนื้อ
ตอนไม่อ่าน
นี่เนื้อ
กินนี่หนูกินนี่
เครื่องในไก่
ค่ะพี่